สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับหมีมีพุง Channel นะครับผมวันนี้มีส่งมอบ Kicks รุ่น E นะครับผมให้กับคุณแม่คุณไกรวันอัครผลนะครับก่อนที่จะไปพบการสัมภาษณ์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หมีมีพุง Channel ด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาพบกับนะครับผมคุณไกรวันอัครผลนะครับผมหรือคุณแม็กซ์นั่นเองนะครับผมเจ้าของ Kicks รุ่น E ของเรานั่นเองนะครับผมวันนี้เราจะมาถามความพึงพอใจของพี่แม็กซ์นะครับผมว่าทำไมถึงเลือกซื้อ Kicks รุ่น E ครับ
อ่าก็ด้วยความคุ้มค่าครับด้วยราคาแล้วก็เทคโนโลยี
อ๋อครับ
ที่ดูแล้วในท้องตลาด ไม่น่าจะมีคู่แข่งอ่ะ
อ๋อครับผม
อ่าจริงๆแล้วดูหลายรุ่นนะ
อืมครับพี่
อ่าก็จะจะมาจบที่คลิก
อ๋อครับผม
ด้วยความคุ้มค่าประมาณนี้ครับ
ครับแล้วพี่ทำไมถึงเลือกซื้อกับหมีมีพุงครับพี่
อ๋อก็ดูทางออนไลน์มาแล้วเราก็มาที่ศูนย์อะไรเงี้ยเราก็เจอน้องก็
อ๋อ
น้องเขาบริการดีอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ย
ครับพี่ครับพี่เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับผมก็ขอให้รถคันนี้นะครับพี่นำพาการงานการเงินที่ดีกลับมาให้พี่นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับรถคันต่อไปอย่าลืมหมีมีพุงด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
<laughs> ก่อนที่จะจากกันไปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้หมีมีพุงด้วยนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่